สวัสดียามเช้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มีมาเอาขี้ฝุ่นงัวไปใส่ผัก พ่อใหญ่เต่าไปฮอดไสละเจ้า ตื่นแต่เช้า โอ้ ขี้ล้วนๆ เลยตัวนี้ ขี้ล้วนๆ บ่พ่อใหญ่เต่า แล้วจักสอบแล้วพ่อ ขุดซะก่อนบ่ ย่างหนาเลยบ่นี่ หนาบ่
หนาเนี่ย
โอ้ ขี้ดีขนาดเนาะ บ่มีอิหยังแกมเลยวะ
ไม่ เจ็บแอว
มันเป็นตลอดติบ่
จัก
ข้อยก็เจ็บคือกัน
พุดบุกจกว่านี่ ปั่นกับผู้
หูย เฮ็ดซะว่าสิไปนอนอยู่ในหั่น เหลี่ยมโม่งๆ อยู่ เกิน ไปขุด
ทำอะไรต้องทำให้มันดี
ได้สองสอบแล้ว 2 ชั่วโมงผ่านไป
เจ้าก็บุกจกฉันมาก
เอ้า ก็ว่ามีอยู่เนาะ
นี่แล้วมันหนัก ลูกจ้อย
หนักแฮงครับ ส่งกะ เอาหัวยางมัดเอา
ซื้อดีไว้มันกินบ่ไหวละ
เสื้อกรุงเทพฯ ก็อยู่นี่ เสื้อเฮ็ดเวียกก็อยู่นี่ละ ให้ไปเฮ็ดจังไดนี่ พูดบ่
ปวดกองกันตัว มันก็ไปบ่เบิดดอก
ฮะ
ของว่า ว่าเทใส่ เทใส่
โอ้ย ก็แล้วแต่สิเฮ็ดเพียงกันก็ได้
ง่าย
มันบ่มีสอบ ไปหากันเลยสองสอบ
แล้วมาปลูกให้ขวดลง
จักปีจักศาสตร์เลย มันเป็นขี้ดินนี่มันเป็นปุ๋ยเดี๋ยวนี้
ฝุ่นน่ะเนาะ เอาลงแล้วก็ได้ดอก ทั้งเทิงก็พอละ หนักเลย แล้วก็เทิง มัน
หือหยังพ่อ
ทำต้องเอาปกไว้ทั้งขางมันเลย
บ่รู้ ที่แน่บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ก็เดี๋ยวได้เปลี่ยนน้ำมันยาก
ข้อยมีวิธีอยู่
เออ วิธี
ไดอันที่ข้อยซื้อมาดิ
หยัง
ไดดูดออก ตัวที่ว่าเอามาดูดน้ำเนี่ยก็ดูดออกลงหนองสระ ก็ปล่อยใส่
เออเอาขุดไป
คนทำงานต้องมีแผนการตัว
เออเจริญซะ
เนอะ
เอาตักใส่กระสอบแล้วเทบ่
จอยมาถอยรถลงมาหนึ่งแต่งทางไว้ให้อยู่ แบก
นี่บ่แดงทาง โอ้ยจะเป็นไงบ่
มันเสียงที่อะไร ไฟที่ใส่อัน เจ้าปู
มัน
จะไม่ได้ผ่านแลบมาบ่ ทั้งสั้นแล้วกับเกียร์โครงการ
บ่ได้ฟังเนาะ
เอา เพราะว่าผ่านแลบมันคือหันมาปูแล้วก็แบกให้เอาไปยังเพราะว่าสิ เจ้าว่าใส่สอบ
ว่าเป็นสอบทีหลังสอบบุญ อ้าวแกนเนี่ย
ไว้ยำเปียกๆเนาะ
โอ้ ออกเสียงหยาบๆ ขี้ฝุ่นบ่รอดบ่ บ่ก็คู่มาบ่เอามา
นะ กูไปอยู่เสลงเด้
สิรอดนะ ไหวบ่ล่ะพ่อ บ่หนักบ่
ครับ หยังสิบ่หนักเนาะ กองเดียวก็เต็มรถเลย
ฮะ
กองเดียวก็เต็มรถแล้ว มากระบะนิดหน่อย โอ้ยจะฟองน้ำนี่
ออกมานะ เก่งหน่อยบ่ ไหวบ่
เป็นยัง
โอ้หนักอยู่ดึงแต่ละ อีดิบกูลองมือไปตัวเจ้า ไม่ใช่ขี้แห้ง
เอาเตรียมหลายแม่เอ้ยเฮียใส่คน มีน้ำเด้อว่าเฮาในรถเจ้า
มีอยู่ พักยกก่อนเมื่อยแล้วกินข้าวซะก่อน เออ
เดี๋ยวเขาอีก
แบกไว้บ่ล่ะพ่อ
ว่ามันสิไหว
อ้าวยังได้สั่น
หาม
โอ้เนาะ
โอ้ย ปวดตัวใจต้องเจ็บนะ
เอาซุปมันเปียกไปใส่ปลา
ปลากิน
โอ้ ขี้ล้วนๆนี่นะ
โอ้
เอาดิบจีบ่
เอาดิบๆไปแล้ว
โอ้เนาะ
บ่แห้งนี่
เอา อ่ะ ขี้ดิบๆ ขี้งัวดิบ ขี้หมูเศร้านี่ โอ้คือเหลืองงามใช่ปะ <laughs> เออ เป๊ะ ขี้งัวดิบแบบนี้นะ จะเอาไปท่าร้านเด้อ ขี้งัวดิบ โอ้ งามขนาด ไปท่าร้านมึงเด้เนาะ ท่าร้านงามไปยังได้ดิ เอาดิบทำไหน โอ้ โอ้หอมดีขนาด นี่มันขวมก็แล้วกัน มันขวมแล้วมันสิเหม็น เบิดแล้วบ่ อ๋อ พอวะ
มาแล้วเท้าเอ้ย มาเร็วมันหิวไป อันนี้ดอกไม้ ข้าหุบกินกล้วย ดอกไม้ตก
บ้าตาย นี่ เอา
น้ำ กูดักนักเนี่ย โอ้ยหามึงเอ้ยผมมามึงเอ้ยมากินของกูเนาะพูดพี่น้องมืออึด
ได้ผักตบ ไปปล่อยปลาพร้อมไปปล่อยหนองสระพร้อมพี่น้อง เต็มรถอัญญัด งัวกับพ่องัว เอาผักยกเมื่อกินข้าวก่อน เมื่อกินข้าว อาบน้ำจังมาใหม่อีกสองรอบอีกสองรอบยังสิแล้ว งัวงาม ตัวละ250,000แม่นเท่าไหร่เพิ่นว่า
แม่มันนั่นล่ะเขาขาย250,000
แม่250,000ลูกนี่
ลูกแสนนึง
โอ้ตาย บ่ได้เลี้ยงดอกเด้อปีนี้สัตว์นี่
มาแสน
ตัวละแสน โอ้ดอกสีดอกจำปางามเนาะ หัวแดง
เบิ่งหนังมัน ตัวนี้แล้วงามหนังหนาเลยตื่นเลย
สิบายไหม อันนี้มองให้หัวอาหาร มันอะไรหมูดีอะ
โอ้
ไม่มีจ้าไม่มีหญ้าจ้าไม่มีหญ้าให้กินจ้า นี่ตัวนี้
ยี่ดีก็งามเหมือนกัน
ลืมคนบ่
เรื่องเบิดแล้วเนาะ ว่า เขาเลี้ยง ขังเนาะบ่ได้ปล่อย
200,000
ตัวละแสน
ตัวอันนี้แสนอันนี้ก็แสนบ่
เออ
หมูเลยจาก5,000บ่หมู <laughs> หมูเลยว่าข้างละ5,000 10,000 เขาขายหัวนี่หัวนี่ <laughs> หัวนี่หัวนี่300เด้ <laughs> กินหัวอาหารบ่
กินห้ำ หัวอาหาร
ศูนย์ละศูนย์ละ
กินหญ้า เอ้า โอ้ยางอ่อนครับ
โอ้ยางแปรแลบแปบ ยางแบน
บ่เงินใส่อยู่บ่
เอาก็แล้วซะก่อนนะ ซุปบักมี่นะจ๊ะ เดี๋ยวสอนเด็กรุ่นใหม่ก่อนเด็กรุ่นใหม่บ่เคยเฮ็ด
เดี๋ยวไปเบิ่งบ่มี
ตามจริงอะตามจริงถ้ามันอันนั้นเขาบ่เอาใส่ก็ได้
บ่ใส่มันบ่จ้ะ
ไม่ใส่ แต่ว่าคันมันน้อยก็เอาก็ได้คันมันหลายก็บ่เอา ให้มันกินข้าวหรือบ่
ซุป บ่ซุปอีน้อยๆนี่อยู่บ่
มันเปื่อยบ่เดี๋ยวนี้มันต้มเปื่อยบ่เดี๋ยวนี้ ตามจริงมันต้องต้มเปื่อยได้แต่ว่านี่เฮาโอ้ยตายแล้ว มีดมีดมีด มีด
บ่เปื่อยบ่
นี่มองเสร็จ นี่ถ้ามันสิปาดตองสิเลย ตามจริงมันต้องเปื่อยกว่านี้อันนี้มันบ่เปื่อย
จืดจืด
ใส่บ่เอา
จืด
แต่บ่เอาใส่ยังบ่เปื่อยอยู่ เขาเจ้าสิต้มเบิดหน่วยนะสมัยนี้ต้มเบิดหน่วยแล้วก็มาปาดเอามันยังขาว
ปาด
มันจะขาวงาม
อย่างมันก็กินได้ดิ
มาตับ ได้เนาะมันมีอ่อนมันเป็นนะ
เอามาได้ไง
ตลาดที่ เอาตับ
อะตุ้มเต่าอยู่ไหนมาตุ้มเต่าอยู่ไหน
ตำให้มันมุน พกมันหน่อยเพื่อบอก
เออ
เอามือกูไปสิ เออตับมัน เออ มือขอบไว้ถ้ามันอะไรก็กวดลง
เห็นหน้าคนบ่ดิ อันหา
พริกขั่ว ตำแหลกซะก่อน เอาขั่วอยู่ใส่เอาขั่วเบิดบ่
ข้าวคั่วเบิดจ้ะแม่ไอ้ไม่ใส่อันแกงมันมื้อเช้านี้จ้ะ
เดี๋ยวขั่วไหมก็จัน เนื่องจากว่าเขาขั่วเบิดขั่วซะก่อน ตำมุนแล้วเอา พริกขั่ว ข้าวคั่ว
เอาหลายบ่จ้ะแม่
ว้ายหลายกินเผ็ดบ่ได้เอาใส่จักหน่อยก่อนใส่ซ้ำเลย อีกจักหน่อยนะจักหน่อย แล้วก็
หาไงง่วง
เอาน้ำปลาแดกใส่ เอาอย่างละน้อยซะก่อนแต่มันเค็มมันแก้ไขบ่ได้
โอ๊ยน้ำปลาแดก
เอาซ้อนเดียวก็พอ
ปลาแดกเลย
ซ้อนหนึ่ง
เขาบ่มี
น้ำปลาซ้อนหนึ่งชูรส พริกขั่วข้าวคั่ว
เขาบ่เลี้ยงเขาบอกกับเขาขายเลยได้เขา
ต้นหอมเด้อผักหอม หอมรวม ผักไอ้สะระแหน่นะ บ่ต้องใส่ถ้ากินกับเอา ล้างแล้วบ่เพิ่นล้างแล้วบ่
อ๋อ
เดี๋ยวข้าวคั่วกำลังสิแล้ว กำลังจะเสร็จ เดี๋ยวเตรียมเครื่องใส่หม้อใส่ครกก่อน ถ้าคั่วถ่านเนี่ยมันจะงาม อันนี้เรา คั่วแก๊สเฝ้าได้จักหน่อย เพราะว่าหิวจัดแล้ว4 โมง
เอฟ
กว่าแล้วว่ากินข้าวอยู่
นัวบ่
ข้าวเที่ยงกับข้าวเช้านำกันพอดี โอ้ยถอนไฟลงก่อน
ยังก็ เลียเนี่ย
พอแล้ว พอแล้วคั่วให้มันเย็นก่อน คั่วต่อไปให้มันเย็นเพราะสักก่อนจั่งสิผักได้ ตำเลยตำเลยอ่ะ ไป เอาว่าเครื่องปรุงคิดว่า
บ่หลายโพดจ้ะแม่
เอาไปกินเที่ยงมาเป็นหยัง โอ้ว่ามันซุปทำไมสมว่าขาว
<laughs> ซุปหน่อไม้ส้ม อ๋อ
ตำให้มันเข้ากันซะก่อนเดี๋ยวข้าวคั่วใส่ทีหลัง
จ้ะ
ตำข้าวคั่ว โอ้ยคือสิแซ่บคักเนาะ
เอา
เป็นหยังอ่ะ ยายละศูนย์เด้อ
ล้างยากแท้
ยายละศูนย์ยายละศูนย์
โอ้ยหลานไม่ได้กินเลยโอ้โห
ละ พอละ
เออ
เอาคนมา
เนี่ยไม่ได้กิน
โอ้ยหอมแล้ว เป็นหยัง เอาข้าวโพดให้มันดูด
ไม่ได้ดูดน้ำมันให้
เออ ให้มันดูดแกนมันได้อยู่หรอก
โอ้ย
คุณค่าว่าเนี่ยบัด แซ่บแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ย น้ำเจ้ากับพี่ลึกเนาะ มันก็บ่เดือดง่ายเลยเท่ออก โอ้ ซุปบะหมี่ซื้อสองรอบไปเลย บ่ได้กิน รอบนี้ได้กินละ นี่ได้กินเบิด กินยามเที่ยง โอ้ย ข้าวคั่วมันอยู่ในก้น ตำแห้งอะไรมันแหน่
โอ้โห พุ้ย ข้าวคั่วอยู่ยังอยู่หม่องเก่าอยู่
ตำแห้งอยู่เลยล่ะ
เอาตำมันแน่นเนาะ
ไป ซุปบักหมี่นะจ๊ะ จึงกินข้าวไป
อิ่มแล้วครับ
เอามาน้อง
เอาน้องกัน
มา มา มา
เอานี่ให้มันกินน้ำ เดี๋ยวน้ำมันหาย เอา ผู้บ่
ดื่มไปแล้ว
มากินข้าว เห็นว่า
โอ้ มันเหลือใจ
มันเหลือ
มันบ่ได้กินมันหายเลย
ฮาน